จ้าพี่น้องฟังไปสุขุสุคนเด้อยายแก้วมาอีกแล้ว ยายแก้วอ่อนทัวอีกแล้วพี่น้อง ไป ไปล้างรถ ไปล้างรถ ผู้เก่าผู้เดิมขับคือเก่าคือเดิม <laughs> เพิ่มเติมสีธัญญายิ่งกว่าเก่า <laughs> ไปเด้อพี่น้องเด้อล้างรถน้ำกันจ้ะ แจ็คว่าจะทำคลิปอย่างลงเนาะคลิปกินก็กระจอกกระแจกลูกมันมาทันได้เลิกเลิกจากโรงเรียนก็เลยไม่ได้อัดคลิปกิน มาเย็นบางทีก็ฝนตกเนี่ย ก็เลยไม่ได้อัดคลิปกินซ้ำ ไก่มาซื้อบ้านแล้วรู้ไหม
ซื้อบ้านไหน
ซื้อบ้านที่นู่นอ่ะ
หรอ
เออแม่แกบอกไก่ไม่เห็นบอกเรานี่
เออ
แม่แกบอกว่าไก่ซื้อบ้านแล้วนะซื้อตรงไหนซื้อข้างบ้านลุงอะหลังใหญ่ข้างบ้านลุงเห็นไหม ที่ว่าลุงคนนั้นบอกว่าจะบอกว่าจะขายให้เราอะ ที่ว่า ลุงที่เราไปพันหรือเท่าไหร่นี่แหละประมาณนั้นนะนะ ตอนนั้นนะที่จะบอกว่าจะขายอะ ห้าแสนหกแสนเลยนะเห็นแม่แกบอกว่าถูกหวยสักสามงวดกระโปะหมดแล้วทีละแสนละแสนว่างั้น ต้องใส่คู่ธนาคาร กับเมียเพราะว่าจดทะเบียนสมรสกันแล้วไง ไปจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็เลย เขาซื้อบ้านแล้วบอกเออดีแล้วงั้นซื้อบ้านจะมี นึกว่าไก่เขาบอกแม่แล้วว่างั้นฉันก็ ไปอยู่นู่นก็ไกลพระไกลเจ้าแล้วก็ พวกพม่าเยอะด้วยงั้นฉัน
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบ้านลุงที่ว่าจะออกมาไอใส่บาตรตอนเช้าไง ใส่บาตรตอนเช้าน่ะเดินออกมายากเพราะว่าพม่าเยอะอันตรายว่างั้นเอาหนูก็ <laughs> พูดไปพูดมาแล้วก็ห่วงลูกอีกแล้ว โอ้ยไก่มันพม่าเยอะไก่มันไปอยู่อย่างนั้นมันจะไม่อันตรายหรือไงอย่างนั้น ก็ลุงกับป้าเขาก็ยังอยู่เลยว่าไงลุงกับป้าเขาก็ยังอยู่เขาก็เข้าออกเข้าออก
ดูป่าไผ่ของมันเนี่ยแม่ไปดับแล้วไฟอ่ะ
หืมไปดูดิ
โอ้ยดับเหมือนกันละมั้งไม่เลียวไปอ่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย บรรยากาศเข้าโรงงานปูนตาช้างจ้ะเนี่ย เนี่ย ถนนหนทางก็เป็นจังซี่แหละ โรงงานปูนตาช้างซีเมนต์ไทยแก่งคอยนั่นแหละ อยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดนครสวรรค์อ้าว <laughs> โอ้ยเบ้าเป็นปวงแล้วเนาะยายแก้วได้ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีห่วยอำเภอแก่งคอยจังหวัดไอ้นครสวรรค์วะเนี่ย ป้าติโต <laughs> เว้าไปมัวเนาะ เออ รถสิบล้อก็หลายพี่น้อง เนี่ยสิบล้อมันก็จะเป็นเยอะๆอย่างซี่แหละ เออเนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยคนแลนน้ำกันตามหลังย่อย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 ไปโลด มันต้องจี้เขาหลายเด้อ
แล้ว
นี่เด้อพี่น้อง
ข้างหลัง
ต้นอะไรเนี่ยเนี่ยต้นอย่างไม่รู้ดอกไม้งามๆพี่น้องเนี่ยนะเพิ่นปลูกเข่าโรงงานปูนมาจ้ะ
น่าจะเลี้ยวเข้าทางนี้นั่นแม่จะได้ถ่ายภูเขา
เนี่ย โอ้
ฝั่งเนี้ย
ย ดูนะต้นอีหยังวะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีดอกพร้อมดอกสีม่วงพร้อมนะ ว่า คอยเบิ่งดอกไม้บ่เป็นจ้ะนี่อันนี้เบิ่งอันนี้ดอกอะไรไม่รู้สีแดงๆเนี่ย นะสีแดงๆตกไฟเลี้ยวพร้อม อ่ารถว่างข้างหน้าแตะหักหักเข้าไปเลยหักเข้าไปเลยหักเข้าไปเลย อีเออเราเลี้ยวก่อนไอ้บอกอันนี้ หักตรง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 
เลี้ยวแม่หายนี่ดิ
<laughs>
เอ้า อย่ามากลัวดิ
บรรยากาศป่าพี่น้องเป็นป่าป่าอันนี้ก็ป่า เป็นป่าเด้อเนี่ย ต้นไอ้ยูคาลิปตัส เนี่ย เป็นป่า อันนี้ก็จะเป็นทางลัดทางลัดเข้าแก่งคอยจ้ะเนี่ย ทางลัดเข้าแก่งคอย
โอ้หลุด
ที่ว่ามันจะไปใกล้เขาบ่ต้องไปไกล เฮ้ยอันนั้นมันมาเด้อมึงแตะพี่น้อง มันยายแก้วว่าได้ขับเองยายแก้วก็เลยย่าน คันขับเองยายแก้วบ่ย่านจ้ะ <laughs> เออเนี่ย คันผู้ใดชอบคลิปแบบ สั้นๆหรือว่า เมาม้อยกระป๊อกกระแป๊บนึงซี่ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ยายแก้วหน่อยเด้อจ้ะช่องเก้วตาพากิน Channel จะได้ฮิตคลิปสั้นคลิปยาวคลิปอหย่างกระป๊อกกระแป๊กไปเด้อจ้ะคลิปห้านาทีคลิปหกนาทีกันแล้วแต่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ข้างๆบ้านบ้านๆจ้ะเนี่ย
ไหนว่าร้านไอ้
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว บ๊ายบาย